สวัสดีค่ะ ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับเอิ้น Panraphee มาแล้วค่ะ ในทุกวันนี้นะคะเราก็คุยงาน คุยกันกับเพื่อน คุยกับแฟน คุยจีบสาว หรือว่าคุยกับครอบครัวผ่านทาง LINE กันใช่ไหมคะ แล้วบ่อยครั้งเราก็ส่งรูปหากันอยู่เป็นประจำค่ะ แต่ว่าจะดีกว่าไหมคะ ถ้าหากว่าเรามีวิธีที่รวดเร็วขึ้น แล้วก็ดีกว่าเดิมในการส่งรูป ชีวิตเราก็จะง่ายแล้วก็สะดวกขึ้น สนใจไหมคะ มาดูค่ะ เริ่มต้นจากวิธีการส่งรูปภาพแค่ภาพเดียว แต่ส่งไปหาเพื่อนหลาย ๆ คนโดยไม่ต้องแอดคนมารวมกันในแชท วิธีเดิมที่เราทำอยู่ก็คือเลือกชื่อเพื่อน กดบวก เลือกส่งรูป เลือกรูป แล้วก็กดส่ง แล้วก็ทำซ้ำ เลือกชื่อเพื่อน กดบวก เลือกส่งรูป เลือกรูป กดส่ง ทำแบบนี้หลาย ๆ รอบค่ะ แต่ถ้าเราต้องทำแบบนี้กับเพื่อนเป็น สิบ สิบ คนสิคะ คงจะเหนื่อยแล้วก็เมื่อยน่าดู งั้นมาลองดูวิธีนี้กันดูค่ะ เริ่มต้นไม่ต้องเข้าแอป Line นะคะ แต่ว่าให้ไปที่อัลบั้มรูปภาพค่ะสำหรับ iOS นะคะ แล้วก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการจะส่ง เสร็จแล้วกดปุ่มนี้ค่ะ เป็นลูกศรชี้ขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนไปเจอแอปพลิเคชัน Line ก็กดที่ Line เสร็จแล้วก็เลือกชื่อผู้รับเลยค่ะ เลือกได้จากรายชื่อเพื่อนของเรานะคะ พอเราเลือกผู้รับได้เรียบร้อยแล้วก็กดส่งเพียงเท่านี้เองค่ะ แต่ว่าข้อเสียของ iOS ก็คือเลือกชื่อคนรับได้เพียงคนเดียวนะคะ แต่ก็ยังจะง่ายสักกว่าการที่เราส่งผ่าน Line เพราะว่าต้องเริ่มต้นขั้นตอนใหม่กันทุกครั้งเลยค่ะ วิธีนี้เลือกชื่อคนรับแล้วก็กดส่ง ก็จะกลับมาที่หน้าต่างส่งภาพเดิมอีกครั้งหนึ่งให้เราเลือกชื่อคนรับคนต่อไปได้เลย แต่ถ้าหากว่าเป็น Android เนี่ยจะสะดวกกว่ามากนะคะ เพราะว่าตรงหน้าต่างที่เลือกชื่อคนรับภาพจะมีช่องให้ติ๊กถูกส่งพร้อมๆกันทีหลายๆคนได้ในครั้งเดียวเลยค่ะ นี่เลยค่ะ จะสวัสดีวันจันทร์วันอังคารหรือวันไหนๆ ส่งหาเพื่อนได้ทีละหลายๆคนเลยล่ะค่ะ สะดวกรวดเร็วขึ้นเป็นไหนๆ จากส่งภาพเดียวไปหาหลายๆคน มาดูส่งหลายๆภาพไปหาแชทเดียวค่ะ หลายคนก็บอกว่าก็ทำอยู่แล้วไม่เห็นจะยากอะไรก็แค่เปิดแชทขึ้นมา แล้วก็เลือกรูปภาพแบบนี้ จะเลือกกี่รูปก็แล้วแต่ เสร็จแล้วก็กดส่งไปทีเดียวก็จะขึ้นมาพรวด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 แบบนี้นะคะ ยิ่งถ้าหากว่าส่งไปที่กรุ๊ปแชทหลายคนก็บ่นว่าทำให้หน้าแชทรกไปหมดค่ะ แต่วันนี้เรามีวิธีที่ดีกว่าเดิมมาให้ลองดูกันค่ะ มาลองวิธีสร้างอัลบั้มรูปกันค่ะ เริ่มต้นไม่ต้องกดส่งรูป แต่ให้ไปที่เมนูด้านบนขวาสุดแทนค่ะ แล้วก็เลือกอัลบั้ม สั่ง make new album จากนั้นก็เลือกรูปที่ต้องการ แล้วก็กด choose แล้วตั้งชื่ออัลบั้มนะคะ แล้วก็สั่ง create album หรือว่าสร้างอัลบั้มนั่นเอง เสร็จแล้วก็กลับไปที่หน้าแชทค่ะ จะเห็นว่ารูปที่ส่งไปขึ้นเป็นอัลบั้มเพียงแค่ไอคอนเดียว หน้าแชทไม่รกแล้ว แล้วก็ไม่ยาวเฟื้อยอีกต่อไปค่ะ แล้วก็ยังเป็นหมวดหมู่ด้วยนะคะ กดเข้าไปก็เลือกดูได้ทีละรูปค่ะ ยังมีอีกประโยชน์ที่สำคัญนะคะ แต่เดิมเนี่ยรูปที่ส่งไปจะมีเวลาให้เราดาวน์โหลดได้ ถ้าเกินกำหนดจะดาวน์โหลด หรือว่าถ้าเราลบข้อความแชทไป รูปก็หายไปด้วยค่ะ แต่ด้วยวิธีนี้รูปจะไม่หาย เพราะว่าเราไม่ได้ใช้วิธีส่งรูปให้คนรับนะคะ แต่ว่าเราใช้วิธีแชร์รูปจากอัลบั้มของเรา ซึ่งไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน หรือว่าลบข้อความแชท อัลบั้มรูปนี้ก็จะยังคงอยู่ไม่หายไปไหน เจ๋งไหมล่ะคะ ก็หวังว่าเทคนิคการส่งรูปทั้งสองแบบนี้จะช่วยให้ชีวิตประจำวันของคุณผู้ชมสะดวกและก็รวดเร็วขึ้น แถมยังลดปัญหารูปหายได้ด้วยนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมยังไปดูกันได้ค่ะ ที่เว็บไซต์ ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส ดอท คอม สวัสดีค่ะ สี่ จี Plus จาก TrueMove H ศูนย์การค้า Fortune Town ย่านพระรามเก้า